อ๋อตอนบ่ายสองจะไปขนข้าวช่วยเขา
ลูกแม่ธนกรเหรอ
เออเอาโอเคเข้าใจ เดี๋ยวตอนบ่ายนะทุกท่านเพิ่นจะไม่อยู่นะ
บ่ายสองพูนไปเลย
เออ อ่ะก็มี ข่าวดีจากคุณแม่วารุณี
เปิดยอกอินนะเปิดยอกอินนะ
นะ
เสือยอกด้วยนะ กีกีปลาถุง
มื่อไหร่ ไหน
อืม เสิร์ฟละ
อ่า
นี่ก็ไม่นะ
อืม
โอ้โห
อืมไป อืม
ทำจริงเหรอ
อ่ะข่าวดีจากคุณแม่วารุณี โอ้ ยังเหยียบจอบนี่เลย เดี๋ยวไปหาหมอแล้ววันนี้
เอออันทีวีคนนี้ มือคุดเลยกันนั่งกับวีก่อน
โอ้สาดนี่ปูปูดีๆนะ
นั่นแหละบอกตุนมาแล้วมันนอนเกลือกัน
อ่ะอันนี้เป็น ข้าวสารทั้งหมด สี่ถุง เป็นจำนวนเงินสี่ร้อยสี่บาทห้าร้อยสี่บาท
ประดับไงที่เจอกันที่
นะ เงินเมื่อนั้น
จ้า
ที่ว่าซีไฮเจรี่นะห้าร้อย ก็เลยคุยกันว่าเอาเป็นเอาเป็นของแทน
จ้า
ตอนแรกว่าจะซื้อมาม่าปลากระป๋องแต่ว่ามีแล้วก็เลย เปลี่ยนเป็นซื้อข้าวทั้งหมดเลย
ดีแล้วของ
นะครับ มันมันจะได้ ตอบโจทย์เนาะเพราะมีมีปลากระป๋องก็มีมาม่าก็มีแล้ว
จ้า
เอาเข่าอย่างเดียวบัดนี้
จ้า
นะครับจากคุณแม่วารุณีวันนั้นนะครับวันนั้นก็ทำคลิปไปแล้วล่ะนะท่านวันนี้ผมเพิ่งจะไปกุสุมาน แล้วก็เลยซื้อให้ นะครับ เอามาให้เจรีนะทุกท่านสี่กับสี่ถุงกินแบบจุๆไปเลย
ค่อยเดียวค่อยกุ้มอยู่แล้ว
เออ เออกินได้จังมือนี่ประมาณจังมือนี่
โอ้เดียวก็รู้อะไร
มดนี่นะ
ปันใช่แล้วก็ไม่ของจีกอง
เป็นเดือน
อืมก็เดียวค่อยได้แค่บางนั้นบ่บ่กินน้ำแล้วน้ำกิน
เออ
ตักตักตักก็กินหมดแล้วก็ปะ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้ากี่
อืม
อะไรเสียยาจะแบ่งกูจะว่าเนี่ยบ่บ่เจอ
โอ้ถ้าถ้ากินคนเดียวเจรีบอกอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งอย่างหมดนี้
เดือนกว่าเลยเออก็ไม่น่าเลยในบัก
เป็นเดือน
เดือนกว่าตัวแล้วข้าวเจ้า
มา อ่ะ
ข้าวเจ้าได้นี่ได้ถุงนึงนี่ก็หุงหลายๆเทื่ออยู่ได้
โอ้ย
ถุง
สำนี้มันก็ ขึ้น
ขึ้นหม้อเนาะเออ
เออขึ้นหม้อเจอ
เออเอาก็เอาอวยพรให้กับคุณแม่วารุณีหน่อย
ขอบคุณค่ะขอให้
อ่ะหันไปทางพูดหันไปทางพูดอ่ะ
ขอให้ขอให้ดีกินดีขอให้มีความสุขความเจริญขอให้ร่ำรวยขอบคุณค่ะ ฟังโล
อ่า โอเคนะทุกท่าน นะก็ขออวยพรให้คุณแม่วารุณีเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ข่าวดีนะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะทุกท่าน
นั่นก็จะต้องมาตัวซี่ก็อีกเรื่องอะไรกันเลย
นะครับ
อันก็มาเอาเจ้าก็สบายก็มาเอาตัวซี่
ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อีด นี่แกะอยู่นี่
นี่นะคะ
เออ ไม่เป็นแผ่นฟ้า
เลือกเยอะ
ฮะ
เออ
เสียบจะแลยี่ซาน
อืม เรื่องจะได้ให้จะปักไอ้ไอ้ข้องอันไม่แจก
อืม ดึงออกไปทีเดียวสองแผ่นเลย
อีปักกับพี่เรื่องเนี้ยนะปัก ตีกรอบอยู่นะ
เราเราเราไป
เออแต่มาปักตีกรอบเนี่ย
เออ ไปวางไว้คุณวางไว้คุณคุณมองเดินเดินนี่ เดี๋ยวสีหยดใส่ ยกอีกแค่น้อยอ่า ยกขวางยกขวางไปทางพี่ไปทางพี่ อ่า อ่ะวางนอนทางพี่ อ่า ห้ามเหยียบแบบนี้
ครับ
ถ้าผู้ใดเหยียบ
โอ้เขาเยี่ยแตกเลยเลยหันอ่ะเนี้ยเลย
ผู้ใดเหยียบแตกไปซื้อมาแทน รอบก่อนก็ว่าจังซี่แหละ รอบก่อนไปทำบ้านน้องกิ๊บนั่น เด็กน้อยเหยียบพี่น้องบอกว่าห้ามเหยียบห้ามเหยียบยังเหยียบอยู่
Di depan deh,
โอเค
มายกยก อ่า เอาไป เอานี่ไปโอ้วิศวะคุมงาน อ่าไป อ่าอยู่ใกล้ๆเฮี้ยงกันแบบเดิม ของแบบนี้เออ ต้องตั้งตั้งตั้งอย่าอย่าเออ
จากเนาะ
ตั้งแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้ เอาจับแบบนี้มันเอ็นมันหัก
อืม
เออ ยกไม้ฟ้านี่
สิปันเป็นต้องลูกไก่โดดตุกนะ
โอ้ โอ้โชคดีที่ผมยกด้วยเมื่อกี้ถ้าให้วิศวะกับจีรียกเดี๋ยวแตก นะระวังแตก
ก็คือ
ไปคนเดียวได้อยู่บ่
จับเลยนะจ๊ะ
เอามาบื้นนะจุดยี่นะ
ระวังแตกระวังหักได้อย่า
ก็ตูนี่
อย่าเอ็นได้ อืม
เยี่ยมตูเลยโอ้
อ่ะนี่เจลี
นี่แทนรวมอะไร
ไปวางไว้พุ่น
ดอกอย่างเงี้ยอัน
อันนี้น้ำ
ติดเจอไฟเด้อ
อืม
ยังต้มกา
เฮ้ยบ้านอ่อนจะได้ไปแจกเน็ตลงก็เลยแจก ไอ้ได้สุกจนห้องอยู่ไว้
ติดอยู่
โอ้ยบอกแบบสมีแล้วนะถูกไหม
โอเคเลิกแล้ว
ไม่ประคนกันเศษตากเกียเนาะเศษตากมาให้อะไรต่อตะแปตัวไหนอีกกี่เศษตากตัวกุยอีกกี่มาให้กี่
โอเคครับผมฝากไว้เนี่ทุกท่าน
คนรอแล้วดิเครื่องกล้องกี่เละ
คนละอะไรต่อ
ที่ตู้เชื่อมกี่เละ
โอ้ยยายมอนล้างถ้วยล้างจาน
ในระว่าเออเจงกลี่ในในในเออเจในระว่าบักมาดอะดอกมาให้ระว่า
อืมเอาเศษน้อยๆมาเดี๋ยวจะต่อใช้งาน
ดังเอา
อืมยายมอนล้างถ้วยล้างจาน ได้กินลูกชิ้นแล้วไม่แห้งใช่ไหม
คนละก็ดอกตีร่มก
รถเรือท่อมอจะข้อ
เออได้ละจู
อะไรอันนี้นะ
ไม่ได้ซื้อได้ได้
อืม
เรื่องนี้ได้ซื้อเลย
เออ
เออได้ได้
รถเรือท่ออะไรกี่ละ
เออ
อืมต่อกันพอดีแหละ
อีกแก้วหอยกาแฟรสเดอะอังกะเตาอย่างเงี้ย
กาแฟ โอ้มันมีแค่สี่ซองเองมันจะพอหรือเปล่า พอแล้วเนาะเจลีไม่ได้กินเนาะ
เขากาแฟคนกินก็กินฮะ
เอาไหนซัด มาอีกแก้วเอาไหนซัด
ไม่มาได้เกลียวเลย
มันดีเลยแหละ คนสอนเด้อ
ฮะ
อยู่รุ่ง
เชือก
คิดคือโอ้ กลางกลาง ลุกกันอยู่แล้วสิจะ ป่าดาวอยู่
เก้าอี้อยู่นั่งเจลี
ปันเอาลูก
โอ้เจลีเก้าอี้เก้าอี้
ไปนะ คนชอบจะตวง
ไปนะเชียวมุ
เดอะกระเตาดูเจอเจตุกาแฟเจตุ
ว่าเท่าไหร่